ตอนนี้ เราก็มาถึงมอเตอร์เวย์ปากช่องนะครับ ช่วง บ้านนาถนนธนรัตน์กมหนึ่งถึงสองนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงบ้านนามุ่งหน้าไปทาง ตำบลกลางดงนะครับ ยังไม่ได้เปิดใช้นะครับ เราก็มาลอง ปั่นจักรยานออกกำลังกายกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเส้นทางกัน นะครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราวิ่งอยู่บนมอเตอร์เวย์หมายเลขหกนะครับ อ่านี้จากนี้เป็นเส้นทางจากเมื่อกี้ที่เรามาก็คือต่างระดับ บ้านนาถนนธนรัตน์ประมาณกมกมที่หนึ่งถึงกมที่สองนะครับ ตอนนี้ปั่นมาถึงบริเวณหลังวัดไทยเดิมนะครับ ตำบลปากช่องนะครับ ถ้าด้านหลังของเราก็จะเป็น อ่าเส้นทางไปทางบ้านนานะครับถ้ามองกลับไปทางฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นทางไปตำบลกลางดง นะครับ ตอนนี้เราวิ่งได้ประมาณสิบกิโลเมตรแล้วนะครับ เอ้ยเราปั่นเราปั่น ปั่นได้ประมาณสิบกิโลแล้วตอนนี้เรากำลังปั่นกลับนะครับ พอเข้ามาใกล้เขต บริเวณถนนธนรัตน์นะครับตัดกับถนนธนรัตน์ ก็จะมีป้ายบอกนะครับว่า ข้างหน้าศูนย์บริการทางหลวง อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ซึ่งจะเป็นเส้นทางที่ต้องตัดข้ามผ่านถนนธนรัตน์ไปก่อนนะครับ ตามป้ายก็ นี่ครับมีห้องน้ำอาหารโทรศัพท์ปั๊มน้ำมัน บริการข้อมูล ของทางหลวงหมายเลขหกนะครับตรงนี้ โอ้ทาง ทางก็คือเรียบนะครับลาดคอนกรีต แต่ไปเสียเวลาหนีหมาเนี่ยฮะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ไล่ตลอดเลยไล่ไม่หยุด อ่ะโอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับ